สวัสดีครับ
สวยอ่ะ
ทำยังไงอ่ะ
ห้องซ้อมครับ น้องอิงครับผม
แม่สวย
ทำผมให้น้องนะฮะ
ปาจี โอ้จะมันพุทโธธรรมโมจักโค
บอกค่ะ เล็กหน่อยขึ้นมานี่ลูกจีแล้วสิ
เหมือนมันต่างหลอกตำแหน่งเขาเลย
โอ้ผู้เฒ่าหัวใจไว้เด้อถู
แม่ร้อนบนมือแล้ว
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะ
แม่แม่สิบ้าอยู่บนมือเลย
ที่นี่คันได้หัวแล้วบายแขนชื่อกับหัว
ไม่ค่ะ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 ฉันรู้จักคุณค่ะ
เขาหยอกแล้วสัญญาไปสอบ
ไปใส่
เอาของเอาของไปนี่ล่ะเอาไปกันหมดแล้ว
นี่เมื่อยเลย
แม่ลูกแม่ไปได้มากคนเดียวกันน้ำตา
แดน
นอนที่เดียวกันแม่อยู่นำประจำไหมล่ะเศร้าตอนได้เงินของลาเห็นป๋ามดใส่อะไร
ผมมาจากโคตรที่สุดเลยซื้อมาเผื่อ
ไปไหนอ่ะ
ผมมาจะไปซื้อร้านร้านที่ปิด
ล่างบอกอ๋อ
ร้าน
เวลาหอมย่างนี้มันสีแรง
ใส่
ตอนนี้เรามีก็
มาแค่เดียวเราก็ไปพอดีจ้ะ
ตามคำสัญญา
เดี๋ยวที่ผ่านไหม
เอาวันเกิดพี่หมอนอิง
โอ้ยเสือมันโตใหญ่หมด
แม่ตัวใหญ่โพดนะ
อาจจะยังไม่เป็น
เอาแหมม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 แว่น
หมอน Happy birthday
เอาแหมมไม่ไอ้นั่นนนกลับไปยังอ่ะ กลับไปยังอ่ะ
อยู่นี่ค่ะ
เอางั้นไปเอาดิเอาแว่นมาดิแป๊บเดียวเอง
เอาไม่ใหญ่แน่มันหอยอยู่ตรงผาม่านเขายังหมดนอนเล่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 น
มาแล้วครับนางเอกออมแอมคนสวย
มันเกิดครบกี่ขวบ
นางเอกออมแอมคนสวย
30 เกิดครบกี่30 30 30 30 30 30 30 30 30แม่แล้วเจ้าเกิดก้อนข่อย
ตามมาก่อนดิออมแอมไปดิตามมาดิ
ไปแล้วค่ะ
กลับไปแล้วเหรอ
วันเกิดผู้ใดก่อนวันเกิดหมอนอิงว้า Happy birthday
Happy birthday
เด
วันเกิ
วันนี้นี่ผู้ใดเข้ามากกะสิ เริ่มไม่อีก Happy birthday
เนี่ยน้องหมอนอิงไงขอให้มีความสุขมากๆนะ น้องหมอนอิงสุขภาพแข็งแรงรวยๆปังๆ สมใจนึกทุกสิ่งทุกอย่างคุณพระคุ้มครองจ้า
ขอบคุณพี่สุขอบคุณป๋ามดค่ะ
เดี๋ยวมีแนวหายไปนึงหาย
โอ้มีแนวหายพร้อม
พอดีไปวัดสันมาเอาเลย
น่า ไปว่าสันมาได้อย่างน้อยได้อย่างน้อย
ไปวัดมาต้องได้ หลวงปู่
เป็นโตเป็นโต
ต้อง แม่ต้องเป็นของดีของคลังแน่ๆเลยโตกินไปบูชาไปวัด
ของแห้ง
ได้บุญมาฝากจะบอกว่าช่อง
โอเค
สุดยอดเลยค่ะ
พี่แค่สุดยอดเธอมันยอดสุดไง
ไปวัดมา
เธอมันยอดสุดอยู่แล้ว
แม่เขาจะได้ช่องกฐิน
ใช่
อยากได้ถูกดีนะ
อยากได้ถูก
คอลลาเจนนะ
ว้าวคือแบบไปวัดเลย
ไปวัดสัน
อ๋อวัดสัน
ผู้ไกลของพอดี
ค่ะ ขอบคุณพี่สุขอบคุณป๋ามดค่ะ
โอเค
มีความสุข
น้องอิงน่ารักมาก
ไปวัดสันมาพอดี
ที่ น่ารักที่สุดก็คือน้อง
โอ้ยซ่องกระถินจะมีค่ะ อย่าถามหา
น้อง
พี่ไปวัดสันมาพี่ได้ซองกฐินมา
ตามศรัทธา
พี่หลีด้วยเนี่ยว่าเลยว่าเลน
ของฝากจากไต้หวันครับ
ของฝากจาก อันนี้ ของฝากจากวัดสันไปวัดสันมา ของฝากจากวัดสันเมื่อกี้ไปวัดสันมาได้คอลลาเจนมาฝาก วัดต่อไป วัดต่อไป เอาคนละวัด เอาใครจะร่วมทำบุญกับสุสายยายได้นะคะหรือว่า FC อยู่ในไลฟ์สดก็ได้ นะ อันนี้เราจะไปวัดที่ไปบวช
อ๋อที่พี่สุไปบวช
ครับ แม่ ก็กำลังตามกำลังศรัทธาเลยนะคะ20 บาทก็ได้ค่ะแม่คะขออนุญาต20 บาท
แจกทุกคนเลย
แม่ เอาต้องใส่ชีวิตด้วยการ ทำบุญต่อยอดชีวิตตัวเองไปด้วย
ของฝากจากไต้หวัน
อ่า
1 2 3 4 1 2 3 4
โอ้ยน้องปันปันทำไมหุ่นสุดยอดเลยเนี่ยนางงาม
ไม่ใช่ค่ะพี่ท้องเสีย2 วันแล้ว
เหรอเฮ้ยแต่หุ่นดีมากเลยนะสุดยอดเลยเนี่ย สาวสวยจริงฮะขอให้
หุ่นป๋ามดก็น่ารักตุ๊ปุ๊เหมือนเดิม เออ
โอเค
เพิ่มเติมคือไม่ได้ไปด้วยกันเนี่ยแหละ
ไม่เป็นไรมันเดี๋ยวมันมีปัญหาเราไปด้วยกันจังหวะดีๆโอกาสดีไม่ทิ้งน้องอยู่แล้วไม่กลัวรักเหมือนเดิม น่ารักที่สุดแล้วปันปัน
ไม่ทิ้งจริงเหรอ
จริง รักสุดแล้วแต่ผอมแล้วหุ่นดีมากเลยนะ
มันไม่ได้ผอมพี่น้ำหนักขึ้น3 กิโลนะเขาบอกให้กินเพิ่ม
เราต้องกินเพิ่มหน่อยใช่
ให้กินเพิ่มกินแล้วเพิ่มแล้ว3 โลแล้วตอนนี้
โอเค หุ่นดีหุ่นนางแบบอยู่แล้ว แต่หมอนอิงมันก็ผอมนะ หมอนอิงก็ผอมลง หมอนอิงก็ผอมลง วัดอะไรวัดเจดีย์อะไรวัดเจดีย์อะไร
วัดสัน วัดสันวัดสัน
แต่ทำบุญ
บอกข้อมา
เออ
เขาเอิญซ็อกเกอร์พี่หมอนใส่น้องลูก
สูยังฝ่ายใส่สุดนี้คือสีขากแข็ง
เกิด
ถึงจะโตนี้แต่นิสัยเป็นเด็กน่ารักอยู่เสมอน้องอิง
เย้
น่ารักตลอดครับแฟนคลับ FC
ป๋ามดแต่งงานอยู่
โอ้ยชอบจังงานจะไหนจะเป็นจัง
เขามาแต่งแล้วเขาเทาแล้วลูกเขามาแต่งหรอกเขามาแต่งแล้วเขาแต่งแล้ว
บรรยากาศ
แต่ว่าบ่เป็นหยังค่ะมวน
ขอบคุณค่ะสาธุ
เอาใส่ค่ะแม่
เอาใส่ได้ไหนหมอนมันมาใส่แบบนี้ใส่ก็เป็นหมอน มันใส่ได้ไหนหมอน
ทำบุญด้วยกันนะคะทุกคน
โอ้หน้าใสกิ๊กเลย
สวัสดีครับ
หน้าใสมากเลยนะ โอ้สุดยอดเลย
ใส่หมองเบิง
หน้าดีกว่าเก่า
ใส่หมองเบิง
ใสหน้าโอเคเลย
ขอบคุณของฝากจากสุดสายใยครับจากไต้หวันนะครับเอามาฝากนะครับวันนี้ได้ของฝากแบบโอ้เซอร์ไพรส์มากเลยนะครับ ของฝากจากไต้หวัน <laughs> เอาจากซ่องมาพี่น้อง
ทำบุญร่วมกัน
ขอบคุณครับ
โอเค
นะครับบุญบ้านน้องสุดสายใยเนาะ
ไม่ใช่ พระป่า
โอ้พระป่า
แล้วแต่
โอเค
แล้วแต่ศรัทธาโอเค โอเคขอบคุณพี่เอกต้นครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
มาแล้วนะ